เห็นตุ่มในมะเดื่ออบแห้งอาจเป็นเชื้อราแต่ไม่ใช่อเจษฎาตอบแล้วมันเป็นอะไร อาจไม่ใช่สิ่งที่คิดอาจเป็นอะไร อาจเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เรา ไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเอ เห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นไอ และที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรือ อาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เร หาไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะ เห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะ อะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หอรอ อืออาจเป็นอะไรที่เราไม่ต้องการรู้จะเห็นว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่รู้หรืออาจเป็นอะไร